ต่อเติมบ้านกันอีกแล้วครับทุกคนพอถือโอกาสถ่ายคลิปเลยแล้วกันเผื่อเพื่อนๆหาไอเดีย หรืออยากจะต่อเติมบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะทำในคลิปนี้ก็จะมีการกั้นห้องใส่ประตูใส่หน้าต่างนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าทำค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเป็นบ้านเสาไม้นะครับ มันจะไม่ได้ฉาก เราต้องตัดเฉียงตัดเอียงด้วยเพื่อให้เข้ารูปนะครับ ตอนนี้ผมก็กั้นเสร็จแล้วพออยู่ได้ละ จะโป๊จะทำสีอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ได้ละ ใช้เวลาทำอยู่สามวันนะ แต่ไม่ได้ทำทั้งวันนะครับ ทำเวลาว่าง โอเคครับ ไม่เสียเวลาไปรับชมกันเลย มาครับ มาเริ่มทำกันเลย ก็เริ่มจากผมจะตั้งเสาแล้วก็ทำเป็นประตูบ้านก่อนนะครับ เป็นเหมือนวงกบประตูอะ ความสูงก็ประมาณสองเมตรยี่สิบได้นะครับ ไม้ตัวนี้ขนาดหน้าสามนิ้วนะครับผม ก็ค่อนข้างแข็งแรงหวังว่าจะรับน้ำหนักประตูพอได้นะ วัดได้ขนาดแล้วก็ใช้เลื่อยวงเดือนตัดเลยนะครับ แล้วก็ใช้หินเจียขัดกระดาษทรายสักหน่อยนะครับ ให้มันแบบเรียบๆหน่อย เดี๋ยวมันจะเสี้ยนเยอะเกินไป จากนั้นก็จะมาล็อกตัวไม้เข้ากับตัวพื้นนะครับผม ก็ใช้สว่านไร้สายแล้วก็ใส่กับดอกเจาะกระเบื้อง เจาะนำร่องไปก่อน แล้วก็ใช้สว่านโรตารี่นะครับ เจาะเลยใช้ดอกเจาะเบอร์แปดนะ เพราะว่าเรามีพุกเบอร์แปดนะฮะ สายช่างสาย ดี ไอ วาย ควรมีนะ สว่านโรตารี่ไร้สายนี่คือแบบใช้ดีมาก ช่วยทุ่นแรงได้ดีมาก จากนั้นก็ยึดเหล็กฉากฮะ โดยใช้พุกเหล็กตอกเข้าไป เป็นพุกเบอร์แปดนะครับผม ก็เป็นขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป กลางๆแหละ แต่ว่าแข็งแรงนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกบล็อกสำหรับขันน็อต แต่มันพิเศษคือมันสามารถใช้ดอกโรตารี่เนี่ยสวมเข้าไปได้เลยเห็นไหมก็จะเป็นเหมือนการขันน็อตไปในตัวเลยนะครับ ไม่ต้องใช้สว่านไขควงมาขันอีกทีนึง จากนั้นเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ฝั่งข้างบน โดยระยะความกว้างเนี่ย ผมก็วัดเท่ากับประตูที่จะเอามาใส่เลยประมาณ เก้าสิบ เซนได้นะครับผม เนี่ยเห็นไหม ใช้ตัวลูกบล็อกสวมดอกตัวเนี้ยคือสะดวกนะฮะ ไม่ต้องใช้สว่านไขควงขันเลย ก็เจาะแล้วก็ขันจบที่สว่านโรตารี่ตัวเดียวเลย พอยึดเหล็กฉากแล้วก็ยึดเสาเข้าไปเลยฮะ นี่ดาราก็มานั่งดูป๊าป๊าด้วย <laughs> ป๊าป๊าทำอะไร
ตกใจไหม
พอยึดเสาตรงแล้วผมคิดว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็เลยจะมาเสริมด้านขวางอีกเส้นหนึ่งแล้วกัน เป็นตัวรองรับหน้าต่างด้วย ก็ทำเหมือนเดิมครับ เจาะที่ผนังเลย คือมาร์กจุดของเหล็กฉากแล้วก็เจาะที่ผนังนะครับ แล้วก็ตอกพุกเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของลูกบล็อกตัวนี้กันชัดๆนะฮะ พอเราตอกพุกไปแล้วเราก็สวมเข้าไปในดอกโรตารี่แบบนี้นะครับผม แล้วก็สวมเข้าไปที่น็อตแล้วขันได้เลย เห็นไหม เอาแน่นพอตึงๆก็พอ เพราะว่าโรตารี่มันแรงนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นไม้เนาะก็เจาะยิงสกรูปกติเลย ใช้ดอกเจาะควานนะครับ เจาะเข้าไป ตัวหัวสกรูจะได้ฝังเข้าไปข้างในนะฮะจากนั้นก็ตัดไม้ให้ได้ขนาดแล้วก็เอามาวางทาบเลยนะครับผม ไม้ตัวนี้จะเป็นตัวปรับให้เสาตรงกลางเนี่ยตรงด้วยนะฮะ เพราะตอนแรกเนี่ยไม้ตรงกลางเนี่ยโก่ง ก็ได้ใช้ไม้ตัวนี้แหละดันให้มันตรงด้วยนะครับผม พอดีเลย จากนั้นก็ยึดสกรูเข้าไปให้แน่นนะฮะ แค่นี้เราก็ได้โครงละแข็งแรงมากๆ ตอนแรกใช้ไขควงของมาซารุดันไม่เข้านะฮะ เปลี่ยนมาใช้ไขควงของโอซุกะ เป็นไขควงกระแทกครับแรงเข้าได้สบาย ต่อไปผมก็จะเอาหน้าต่างมาใส่นะฮะ ตัวนี้เป็นหน้าต่างจากบ้านเก่า ผมถอดออกมาตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ทาสีใหม่นะครับ คือเราจะยึดเป็นบานตายไปเลยไม่เปิดนะ แม่บ้านเขา request มาแบบนี้ นี่ผู้ช่วยป่วนมาอีกแล้ว <laughs> หน้าต่างนี้ก็ยึดง่ายๆนะครับ ก็ใช้เหล็กฉากยึดกับไม้ที่เราตั้งไว้แล้ว แล้วก็ยึดเข้ากับบานหน้าต่างไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็ยึดไว้ประมาณหกจุดนะ หน้าต่างตอนนี้จะใส่ทั้งหมดสองบานนะครับ ส่วนบานที่สองเราจะวางต่อกันเลยนะ ส่วนฝั่งที่ชิดกำแพงเนี่ย เราจะยึดโครงข้าวเข้าไปก่อน เพราะว่าจะได้แข็งแรงนะครับ ตามในคลิปเลย ส่วนคีมย้ำโครงเนี่ยสำคัญมาก มันก็ทำงานได้แข็งแรงนะครับ แล้วก็รวดเร็ว ไม่เสียเวลาไม่ต้องใช้สกรู เดี๋ยวเราจะยึดโครงด้านบนก่อน ก็ทำเหมือนกับด้านล่างเลย เจาะนำร่องไปนะครับ แล้วก็ใช้สว่านโรตารี่ตาม ยึดแค่สองจุดซ้ายขวาก็แข็งแรงมากแล้ว นี่เราก็เอาหน้าต่างอีกบานมาใส่แล้ว คือผมจะยึดโครงข้าวเข้าเข้ากับหน้าต่างก่อนเลย แล้วก็ยกขึ้นไปเทียบนะครับ แล้วก็ยึดตามจุดที่เราใส่เหล็กฉากตัวเล็กไว้ ฝั่งด้านกำแพงเนี่ย แล้วก็ใช้คีมย้ำโครงนะครับ ย้ำแค่นี้ก็อยู่แล้ว แข็งแรงมาก ใส่หน้าต่างแล้วก็เดี๋ยวมาทำผนังกันครับทุกคน ตัดโครงข้าวแล้วก็ยึดฐานก่อนเลยนะฮะ ตอนนี้ยึดแค่สองจุด โรตารี่เจาะรูแล้วก็ดูดฝุ่นไป จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ ใส่พุกเหล็ก ขนาดแปดมิลนะฮะผม ใส่แล้วก็ต่อเข้าไปให้แน่น แล้วก็ขันเข้าไปได้เลยนะฮะ จากนั้นตัดโครงตัว C นะครับ ให้ได้ขนาดแล้วก็สวมเข้าไปได้เลย คือตัวเสาเนี่ยเราจะใช้โครงตัว C แต่ตัวฐานเนี่ยเราจะใช้ตัว U นะครับ เพราะว่าตัว C เนี่ยมันจะแข็งแรงกว่า ใส่โครงแล้วก็มาตัดผนังกันครับ ด้านนอกเนี่ยจะใช้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับผม แผ่นอะไรก็ได้แล้วแต่ร้านวัสดุเขาจะมีเนาะ ลักษณะมันจะเหมือนกับแผ่นพื้นซีเมนต์อะมีแบบ ฝุ่นเยอะมากเวลาตัด คือถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถใช้เลื่อยมือได้นะครับ แต่ว่าจะใช้เวลานานหน่อย ผมตัดได้ขนาดแล้วก็มาประกบดูเลย พอประกบแล้วเนี่ย ตรงมุมด้านซ้ายล่างนะครับ มันไม่สนิท เพราะมันมีเหมือนขอบบัวพื้นยื่นออกมา ก็ต้องเฉือนออกนิดนึง แล้วก็ประกบเข้าไปก็ได้แนบสนิทเลยฮะ จากนั้นก็ยึดเข้ากับตัวโครงเลย นี่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ได้หน้าต่างกับตัวผนังเล็กๆฝั่งหนึ่งแล้วนะครับผม มาต่อกันวันใหม่ครับ วันนี้ก็จะทำการกั้นห้องอีกฝั่งหนึ่งเนาะ กั้นห้องตรงนี้มันยากตรงที่เพดานมันไม่ฉากนะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็นเสาไม้เนี่ยมันก็ไม่ฉาก อันดับแรกแล้วก็ตัดโครงตามขนาดความกว้างของห้องก่อนเลยนะครับ โครงตัว ยู นี้ยาว สาม เมตร ความกว้างของห้องอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตร ส่วนที่เหลืออีก สามสิบ เซนเราก็จะตัดแล้วก็พับนะครับผม เพื่อเอาไว้เชื่อมกับโครงตัว ยู อีกตัวหนึ่ง อ่า ตัดแล้วก็พับแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะยึดด้านบนก่อนนะฮะ เอาบันไดมาช่วยเพราะว่าทำงานคนเดียว ก็เล็งศูนย์ตามขอบไม้เลยจะได้ตรง พอยึดเสร็จแล้วเราก็มาตัดโครงตัว C นะครับ ตัดตามขนาดความสูงเลยไม่ต้องงอไม่ต้องพับนะฮะ แล้วก็ระยะห่างที่ผมใช้ผมจะใช้อยู่ หกสิบ เซนนะครับผมก็แข็งแรงอยู่ ใช้อยู่ประมาณ ห้า เส้นนะครับผม พอตัดมาแล้วก็เอามาสวมเข้ากับโครงด้านบนที่เรายึดไว้ได้เลย แล้วก็ใช้คีมย้ำโครงนะครับ ย้ำเข้าไป ที่ผมทำด้านบนก่อนเพราะว่าด้านบนมันไม่ค่อยฉากนะฮะ มันเป็นพื้นไม้โค้งๆก็เลยเอาด้านบนก่อน แล้วพอเราใส่โครงที่เป็นเส้นตรงอ่ะ ค่อยมาปรับฉากด้านล่างเอานะครับผมน่าจะง่ายกว่า อันนั้นก็ใส่พื้นโครงตัว ยู ด้านล่างนะครับ เจาะรูยึดสกรูสักสามจุดก็แข็งแรงมากละ ความตรงความฉากเนี่ยเราก็ดูจากกระเบื้องได้เลยนะครับ จากนั้นก็เอาโครงตัว C ที่เหลือมาใส่ ไม่ต้องวัดอะไรมากดูจากกระเบื้องได้เลยนะฮะ กระเบื้องขนาด สามสิบ เซน เราก็เว้นระยะห่างไปสองกระเบื้องนะครับผมง่ายๆเลย ส่วนด้านบนนะครับเราก็ใช้ระดับน้ำนะครับ แปะไว้ พอได้ฉากแล้วก็ย้ำโครงเข้าไปด้านบน
ทำอะไร
กาแฟ
ใส่โครงให้ครบระยะห่างต้องได้ หกสิบ เซนนะฮะ เพราะแผ่นผนังเนี่ยมันกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ถ้าเราทำไม่ตรงเนี่ยมันจะไม่มีจุดยึดนะฮะ พอเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยก็ย้ำโครงเช็คอีกรอบนึงนะครับ เพื่อความแข็งแรง หลังจากนั้นเราจะมาติดโครงลายขวางกันนะฮะ เพื่อเสริมให้มันแข็งแรงขึ้นมาอีกนะครับผม ด้านบนเนี่ยผมจะใช้เป็นโครงตัว C นะฮะ ความสูงก็ตามเราต้องการเลย ผมเอาสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน เป็นระยะที่เผื่อผมจะต้องเจาะแขวนอะไรบางอย่างนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นโครงตัว C มันจะได้แข็งแรงกว่าโครงตัว U นะฮะ เผื่อเราใช้เจาะแขวนนู่นนี่นั่นเนาะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนยาวเลยนะฮะ ด้านข้างโครงก็จะใช้คีมย้ำโครงนะครับ ส่วนโครงที่แปะกันก็จะใช้สกรูยึดนะครับผม ทำประมาณนี้บอกเลยว่าแข็งแรงมาก ถ้าเจาะแขวนของก็น่าจะรับน้ำหนักได้เยอะเลยแหละ ด้านข้างเนี่ยซ้อนกันสามแผ่นเลย จากนั้นทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำด้านล่าง ผมก็สูงจากพื้นแค่ แปดสิบ เซนนะครับ ก็กลางๆ ตัวนี้ใช้เป็นโครงตัว ยู นะครับ ไม่ได้ต้องการความแข็งแรงมากมาย เป็นการรับแรงแค่ด้านข้างผนัง ชนจะได้ไม่พังนะฮะ พอทำโครงเสร็จแล้วก็เอาผนังมาแปะได้เลยทีนี้ ตัวนี้เป็นผนังยิปซัมเขาบอกว่าเป็นแผ่นกันร้อนนะครับ ด้านในเขาจะเป็นเหมือนแผ่นฟอยล์เนาะ ปิดไว้ ถ้าเราทำโครงได้ตรงนะครับ แล้วก็แนบผนังใช้อะไรรองพื้นให้มันลอยนิดนึง แล้วก็ยึดได้เลยนะครับผม ยึดตามจุดที่เป็นโครง ก็เอาตามที่เราต้องการเลย คิดว่าแข็งแรงก็เป็นใช้ได้ละ ผนังยิปซัมนี้ก็ตัดง่ายนะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดแล้วก็หักได้เลย ส่วนผนังด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นสมาร์ทบอร์ด จะเป็นเหมือนแผ่นปูนก็ตัดยากนิดนึงนะฮะ แพงกว่าแต่ว่ากันน้ำนะครับผม เราก็แปะแล้วก็ยึดให้เสร็จ โอเคมาต่อกันวันที่สาม วันนี้เดี๋ยวเราจะย้ายประตูตรงนี้นะครับ ไปติดตรงโครงประตูใหม่ที่เราทำไว้นะครับผม มีบานพับทั้งหมดสี่ตัว จริงๆไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ แต่ว่ามันหนักมากๆเลยนะครับ หนักแบบหนักจริงๆอ่ะ ก็ง่ายๆครับ ยกเข้าไปวางเทียบเลยฮะ หาอะไรที่ไม่สูงมากวางรองที่พื้นนะครับ เพราะเวลาที่เรายึดสกรูบานพับแล้วเนี่ย เราจะได้เปิดปิดประตูได้นะครับผม ก็ยึดเข้าไปให้ครบทั้งสี่บานพับเลย อันนี้ทดลองปิดประตูดู ก็เกือบนะ เกือบติด ตอนแรกจะใช้ไม้ยึดที่ปูนนะครับ แล้วก็ทำเป็นเหมือนจุดล็อก แต่ทำแบบนั้นไม่ได้ละ เพราะว่าประตูมันเกือบจะแนบกับเสาปูนเลย ก็ทำรูล็อกไปที่เสาปูนเลยแล้วกันง่ายดี พอเทียบได้ขนาดแล้วก็ใช้หินเจียนะครับ เจียไปเลย อันนี้คือต้องการรูขนาดสี่เหลี่ยมเล็กๆ เพื่อใส่ตรงจุดล็อกกรนะฮะ พอผมเจียเป็นสี่เหลี่ยมแล้วแล้วก็ใช้สว่านโรตารี่นะครับ เหมือนเจาะแบบสกัดเศษปูนออกไปนะฮะผม ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ อ่า เข้าล็อกพอดีเลย ใช้ปูนเป็นวงกบไปเลย <laughs> ก็เสร็จเรียบร้อยครับ การกั้นห้องใส่ประตูใส่หน้าต่าง คร่าวๆประมาณนี้พอเป็นไอเดียเนาะ ที่เหลือก็จะมีโป๊ทำสีนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันให้แม่บ้านเขาเลือกสีได้ก่อน ส่วนเครื่องมือที่ใช้มีอะไรบ้างเนี่ยผมใส่พิกัดไว้ที่คอมเมนต์ให้ละกัน ไปเลือกดูได้เลย